มาบาจังหวะนี้บาเลตครับซูมนกมอกหมอกครับแล้วสับรัวรัวจังหวะนี้ยังไง แล้วฝั่งน้องพีก็สับสกบแล้วยิงหน้าไม้ตามหลังไปครับ เอ็กซ์ เอ็ม แปด จังหวะนี้ยังไงครับมีการเออนิดหน่อย แต่บาเลตยิง ไม่โดนครับ ยังไงครับ โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว FreeFire ทุกท่านทุกๆคนกันด้วยนะครับผมพวกผมอีกเช่นเคย เอฟ เอฟ ซี ที เอส ประธานสำนักหงส์นะครับผมวันนี้ก็มาในกิจกรรมแคนสำนักหงส์อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็เป็นแบบโซโล่นะครับผมแล้วรางวัลวันนี้นะครับ แจกสองรางวัลนะครับผม ใครที่ได้รับหนึ่งไปก็ได้รับอ่าห้าสิบ wallet นะครับผมแล้วก็ ซี สองนะครับ สามสิบห้า wallet นะครับผมเออ ก็มาแค่นี้ครับผมวันนี้ ก็ก่อนจะรับชมคลิปอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราแน่นอนและอย่าลืมนะครับผมฝากไปกดติดตามแฟนเพจผมด้วยนะครับและจังหวะนี้รู้สึกว่า คาคาตูมะนะครับผมเรียบร้อยครับผมโดนเก็บไปแล้วหนึ่งคิวนะครับผมในฝั่ง น้องคนนี้นะครับเออ น้องคนนี้นะครับเออ อย่าลืมนะครับฝากไปกดติดตามแฟนเพจผมด้วยนะครับผม stream อยู่ในแฟนเพจนะครับเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ฝ่ามือนะครับผมเออนี่เลยครับผมไปกดติดตามกันด้วยนะครับหรือจะคลิกแบบง่ายๆก็ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยครับและที่สำคัญครับเรื่องกลุ่มนะครับเราก็มีกลุ่มเหมือนกันนะครับกลุ่มสำนักหงส์ไว้พูดคุยหรือว่า ไว้โพสต์หาพงหาแฟนโพสต์รูปตลกอะไรก็เป็นกลุ่มสาธารณะนะครับผมก็เข้าไปกด ติดตามเข้าไปร่วมกลุ่มกันได้ไปพูดคุยกันได้ในกลุ่มนะครับแต่จะทิ้งลิงก์ไว้ล่างคลิปนี้เลยนะครับผม และที่สำคัญครับผมนี่เลยครับผมรายได้หลักของเรานะครับ ก็ทางแคนสำนักหงส์นะครับรับทำโฆษณานะครับผมหรือ รับอ่าทำโลโก้นะครับโลโก้ต่างๆนะครับโลโก้แคนโลโก้ช่องนะครับ ก็ติดต่อได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับในแฟนเพจสำนักหงส์ครับลิงก์อยู่ด้านล่างเหมือนกันนะครับก็ราคาแบบเบาๆนะครับเริ่มต้นที่สามสิบบาทมันอยู่ที่งานยากหรืองาน งานง่ายนะครับผมราคาราคานะครับ ก็มาพูดคุยกันได้ครับจะมีแอดมินสาวสวยนะครับผมคอยตอบยี่สิบสี่ชั่วโมงเออเดี๋ยวรู้สึกว่าน้องนัดกับกูอ่ะป๋า แจ็ทนะครับผมเจอกันแล้วครับจังหวะนี้น้องนัทครับสับ เอ เค เปิดเลิกไปครับเปิดจุดไปครับจังหวะนี้ ฝั่งน้องนัทนะครับน้องนัทโนหนึ่งเออเอน้องนัทครับผม ยังไงครับจังหวะนี้แล้วฝั่งผาแจ็ทโนโนนะครับมีโนอย่างเดียวไม่มีหนึ่งครับ จังหวะนี้ยังไงน้องนัดคว้างระปาระเบิดมาครับจอดตรงนี้ยังไม่โดนครับ แล้ววิ่งออกมาลั่นโล่งครับผมแล้วยังไงครับผมโดนปืนแล้ว ปืนคิดครับผมจะโดดยิงละเข้าไปครับจังหวะนี้ มาชมฝั่งนี้กันบ้างครับฝั่งตรงข้ามครับ เจอด้านหน้าลูกซองควงครับผมกับ เอ็ม สิบสี่ ยังดูเชิงกันอยู่นะครับยังไม่มีการเข้ากันเกิดขึ้น โอ้โหแบบนี้วัยรุ่นใจร้อนเข้าชาร์จแล้วแล้วจังหวะนี้จะเข้าชาร์จหรือเปล่าครับตั้งไอวอลไปหนึ่งทีครับแล้วลูกซองควงครับยิงตรงนี้ไปตั้งไอวอลไปได้ครับ โอ้โห แล้วก็โดดเข้าชาร์จอีกทีหนึ่งครับยังไงครับน้องนัทก็โดดออกมายิงเหมือนกันครับผมแลกกันไปครับแล้วลูกซองควงนัดสุดท้ายครับผมยิงน้องนัดแตกไปได้ครับตรงนี้ โอ้โห ก็ยิงไปถึงของครึ่งของครึ่งนะครับ เลือดเหลือร้อยหนึ่งครับผมยังเหลือเยอะเลย โอ้โหเสียใจกับน้องนัทด้วยครับไม่ได้ไปต่อนะครับผมเออ แล้วตรงนี้ครับขี่รถเข้ามาชาร์จแต่ตั้งไอ้วอลปิดไปครับผมข้างหน้า ยังไงครับหลุมซับแปดแล้วกวางระเบิดมาครับลูกย้อยครับ ยังโดนระเบิดแค่เสี้ยววิแค่นั้นเองครับผมจังหวะนี้วิ่งชนไอ้วอลไปหนึ่งทีแล้วก็แป๊ดซักมากระบะนี้ยังไงครับผมยัดจะแป๊ดไปครับผมเรียบร้อยแล้วไฟแล้วแฟนฟ้าครับผมสังหารไปด้วยนะเมื่อกี้นะ โอ้โหพร้อมกันเลย ผัวฟ้าไม่ใช่แฟนฟ้านะครับผัวฟ้าสังหารไปด้วยครับหนึ่งคิว แล้วตรงนี้จอดเมื่อกี้อย่างเพี้ยวครับผม โอ้โหวิ่งไป ขี่รถเข้าไปชาร์จก็เกือบแตกเหมือนกันนะครับผม ไปดูคู่อื่นกันต่อเลยดีกว่าครับ แล้วรู้สึกว่าในฝั่งของเอสหนูท้อนะครับผม น่าจะเจอใครหรือเปล่าครับข้างหน้าโดนยิงสวนมา ก็เจ็บไปเหมือนกันนะครับผม ในฝั่งของน้องเอสหนูท้อนะครับผมถือ เอ เอ็น เข้าสี่กับลูกซองควงครับแล้ววิ่งออกมายังไงจะเจอหรือเปล่า น่าจะอยู่ด้านล่างในเอสโนหนึ่งหรือเปล่าเอสคูโนหนึ่งหรือเปล่าครับ เดี๋ยวไปดูดิ แล้วได้ยินเสียงวิ่งอยู่ข้างหน้าครับเจสโนหนึ่งครับจังหวะนี้ครับโดนลูกซองควงครับหยัดไปครับเรียบร้อยเอสดูท้อเก็บเอสคูโนหนึ่งไปได้ครับจังหวะนี้โอ้โหเหลือเลือดเหลือแค่ยี่สิบหกเท่านั้นครับเกือบแตกแค่นัดเดียวเท่านั้นครับรับรองว่าเอสหนูท้อครับ ไปหวันอย่างแน่นอน <laughs> โอ้โห เอสกูกูโนหนึ่งครับผมพลาดท่ากับผู้หญิงไปแล้ว โอ้เสียใจด้วยนะครับ คุณไม่ได้ไปต่อ แล้วรู้สึกว่าฝั่งนี้ครับผม อาจจะมีประเด็นครับผม เพราะว่าเบิร์นป้อมก็มีครับ ด้านล่างก็มี เล็งจังหวะดียังไงครับ น่าจะเจอครับผมจังหวะนี้ น่าจะเล็งหัวอยู่ แล้วโดนยิงด้านหลังครับ จังหวะนี้ยังไง เป็นใครวะ โอเอสหนูท้อครับผม แก้กระกิดไปแบบทักทายครับ ว่ามีคนอยู่ด้านหลังนะเว้ย เอสหนูท้อจะอ้อมยิงหรือเปล่าครับ มาดูครับ น่าจะอ้อมยิงมั้งเอสหนูท้อเนี่ย หรือว่าวิ่งเข้าวงก่อน แล้วจังหวะนี้ครับวิ่งเข้าวงไปครับผมวาเดนครับวิ่งโล่งๆจังหวะนี้ยังไง จะแตกยิงแตกหรือเปล่ายังไม่ได้เรียบร้อยครับได้คิวไปครับผม เป็นสองคิวแล้วบาเชตโนนะครับ แล้วเจอตัวอยู่ตรงข้ามครับจังหวะนี้ เป็นฝั่งเอสหนูท้อครับวิ่งมาโล่งๆจะเอาเลยหรือเปล่าเอสหนูท้อ น่าจะอยู่บนต้นกลางต้นไม้นะครับ ใช่แล้วแอบอยู่หลังต้นไม้ครับ คู่นี้ยังไงน่าจะนานอยู่นะครับ <laughs> แล้วรู้สึกว่าถ้ามาฝั่งนี้เจอน้องพีคแน่นอนน้องพีคข้างหลังมึงเห็นหรือเปล่า แล้วน้องพีคโดนยิงมาครับผมจังหวะนี้เปิดด้านหลังมาครับ ทักตายไปนิดนิดหน่อยครับผมจังหวะนี้น้องพีค ถือ เอ็กซ์ เอ็ม แปด กับลูกซองควงครับผมปืนกู้ใจของเขาเลยครับ เอ็กซ์ เอ็ม แปด แล้ววิ่งออกมาครับผมคนนี้ครับ เจอน้องพีคเมื่อกี้ เบอร์แปดเบอร์เก้านะครับ เบอร์เก้าแล้ววิ่งออกมาน้องพีคเห็นหรือเปล่าเมื่อกี้ เห็นแล้วครับซูมเข้าไปครับ เอ็กซ์ แปด ลากขึ้นหัวไปแล้วมีค้างมีเออนิดหน่อยครับ จะใช้ skin ของ skin ตัวใหม่ครับ วิ่งเร็ว เข้าวงไปได้ครับผมรอดไปได้ แล้ววงเริ่มบีบเข้ามาแล้วครับแล้วใน map เหลือเจ็ดคนเท่านั้นครับ สองคนผู้โชคดีครับผมจะเป็นใครครับผมมา รอดูกันครับ แล้วฝั่งนี้ครับเจอแล้วครับผมโอ้โหบาเลตครับ เอเดหนูท้อครับผมนัดเดียวโดนหัวไปครับ จังหวะนี้ขบานแยกกันเลยทีเดียวครับผมไปหวันเลยครับ ไปเที่ยวชมสวรรค์เป็นไงน้องทัวร์ ทัวร์สวรรค์เที่ยวเที่ยวเล่นเล่นสบายหรือเปล่า <laughs> เอสหนูท้อโดนไปโอ้โหไอวอครับอย่างเยอะครับผมในฝั่งของเอสปัวฟ้าครับผม มันทำอะไรของมันวะเนี่ย โจให้วอหรือน้อง <laughs> ไอวออย่างเยอะครับเมื่อกี้ โอ้โหถ่ายทันพอดีเลย แล้วฝั่งตรงข้ามมีตัวครับเมื่อกี้ จะรอดหรือเปล่าครับตอนนี้วงเริ่มบีบแล้ววงเล็กๆวิ่งโล่งๆใครไม่รู้ครับอยู่กลางวงครับจังหวะนี้โดนเปิดไปก่อนครับตั้งไอวอลมาครับวงอยู่แค่นี้นิดเดียวเองครับวง โอ้โห แล้วฝั่งนี้โลลงครับยังไงครับผมตั้งไอวอลไปปิดไปสองลูก และรู้สึกว่า บี เอ็ม เจ็ดเก้า หรือเปล่าฝั่งนั้นแล้วด้านข้างหลังครับผมเอปวบฟ้ายิงไปครับเก็บคิวไปได้ ตอนนี้ความมันเริ่มมาแล้วครับ ความมันเริ่มมาครับนั่งจิตช้าแบบชิวๆครับ ยิงเอเดฟปวบฟ้าซะดิเออเอาดิ บาเลตบาเลตชักแล้วจังหวะนี้ชักแล้วแล้วยิงไปยิงข้างหลังครับยังไม่โดนนัดแรกครับนัดสองโดนแล้วครับ นัดสามยืมพันยาแบบจริงๆครับโดนมาครับแตกหรือเปล่า เกือบแตกไปครับบอกเลยว่าเกือบแตกครับเมื่อกี้ แล้วตั้งให้วอลแล้วถือบาเลตจังหวะนี้ต้องเจาะให้วอลแล้วเปล่า เจาะไอ้วอลรัวรัวแล้วไม่ออกครับนัดแรกโดนสวนมาครับโดนไปอีกหนึ่งนัดครับ โอ้โหเรียบเรียบร้อยครับผมเป็นฝั่งน้องพิกเก็บคิวไปครับผมยิงด้านหลังครับ โอ้น้องพิกมาหนึ่งคิวแล้วครับแล้วตอนนี้เหลือสี่คนเท่านั้นในแมป โอ้เมื่อกี้ไม่ใช่ เอ็ม เจ็ดเก้า นะครับเป็นในนี่นะครับเป็นปืนหน้าไม้ครับ แล้ววิ่งมาบาจากว่านี้บาเลตครับซูมนอกนอกหมอกครับแล้วสับรัวรัวจังหวะนี้ยังไง แล้วฝั่งน้องพีก็สับสกบแล้วยิงหน้าไม้ตามหลังไปครับ เอ็กซ์ เอ็ม แปด จังหวะนี้ยังไงครับมีการเอ่อนิดหน่อย แต่บาเลตยิง ไม่โดนครับ ยังไงครับ ยังไงครับยังไม่โดนครับโหเสียดหูไปนิดเดียว โอ้โหเกือบเสียดายครับจดเมื่อกี้ ไอ้น้องพีเข้ามาก็วงมาแล้วครับผมแล้ววงเสือกอยู่ตรงกลางลานซะด้วยครับแล้วจังหวะนี้ยิงฟรีครับด้านหลังครับเก็บไปได้ครับผมสามคิวครับจังหวะนี้ แล้วจังหวะนี้ลุ้นครับผมว่ารางวัลที่สองจะได้ใครไปครับสามคนนี้ แล้วยิงตรงนี้มาครับผมล่างเนินได้เปรียบที่สุดแล้วตอนนี้เล่นล่างเนินแล้ววงเริ่มบีบเข้ามาครับเป็นวงเล็กๆแล้วอยู่ตรงกลางวงด้วยไม่มีที่กำบังครับมีแค่ต้น มะพร้าวนะครับผม ที่แค่เป็นแค่กำบังได้และจังหวะนี้น้องพริกสับไอ เอ็กซ์ เอ็ม แปด ไปครับ ไม่โดนครับแล้วยังไงครับจังหวะนี้ยินดินครับเรียบร้อยครับผมน้องพริกได้เสียชีวิตไปแล้วเหลือสองคนนี้ครับที่ได้รางวัลไปครับแล้วบาบาลีจังหวะนี้สับรัวๆแล้วดันรัวๆครับ รอดูช็อตนี้ครับก็ปั๊มยาก่อนครับผมแล้วจะใส่กระสุนแล้วจะสับรัวแน่นอน รอดูช็อตนี้ครับตั้งไอวอลปิดไปครับแล้วจังหวะนี้วิ่งโล่งๆออกมาครับ บาเลตยังไงครับซ้ำศึกสงครามแล้วครับ ยิงทะลุต้นมะพร้าวได้ไหมเนี่ยบาเลตเนี่ย แล้ววิ่งมาจังหวะนี้นะสับไอวอกลางไอวอไปครับโดนไปครับ แล้วรู้สึกว่าโดนด้านหลังครับวิ่งอ้อมไปครับแล้วจังหวะนี้ลูกซองควงแล้วโดนบาเลตสับยิงแตกไปได้ครับผม โอ้โหดูท่าดีใจครับโปรยเงินครับผมโอ้โหเป็นป่าหนึ่งวันครับผมวันนี้ <laughs> ได้รางวัลไปเป็นป่าหนึ่งวันครับ โอ้โหดีใจครับกับคนที่ได้รางวัลระดับหนึ่งและระดับสองด้วยนะครับ ก็กิจกรรมแก่สำนักหงส์ ขอจบไปเพียงเท่านี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เตรียมกันอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม จึ๊กตู